สวัสดีค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ พระพุทธรูปแกะสลักที่หน้าผา ผามังกรบิน จังหวัดสุพรรณบุรีมีชื่อเรียกว่า พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิค่ะ
ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ
มีรถกอล์ฟให้บริการด้วย แต่แรงมากเลยค่ะ มองไปทางด้านขวานะคะ ก็จะเห็นเป็นสกายวอล์กอยู่ข้างหน้าตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธมณฑลแห่งจังหวัดสุพรรณบุรี หน้าผาหิน นะคะ รายล้อม มีสวนหย่อมน้ำตกอยู่ด้านข้างๆด้วย ก็ให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไป กราบนมัสการพระพุทธรูป ที่ด้านบน เดินได้อย่างสบายๆ ผู้สูงอายุก็เดินได้นะคะ เพราะว่า ไม่กี่ขั้นเอง เสียงมัคคนายกของ ทางวัดนี่ก็ ประกาศเชิญชวนนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน คำอธิษฐานบูชาหลวงพ่อปุษยคีรี เชิญทำบุญนะคะ เริ่มสร้างพระพุทธรูปพิมพ์ดินเผา อันดับแรกเราก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อน เพื่อนำไปไหว้พระพุทธรูปที่ด้านหน้านะคะ ใครที่ซื้อผ้าไตรจีวรถวายก็ นำมาอธิษฐานที่หน้าองค์พระนี้นะคะ แล้วก็ นำผ้าขึ้นไป ห่มที่องค์ท่าน ส่วนนี้เป็นเทียนประทีปบูชาหลวงพ่ออู่ทอง เป็นเทียนประจำวันเกิดเทียนอธิษฐานแล้วก็มาลอยน้ำ องค์นี้คือพระพุทธเจ้าน้อย แผ่นหินแกะสลักสวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้ก็มีบันไดให้เดินมาคล้องพวงมาลัยนะคะ พญามุจลินนาคราช พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทอง เดินอ้อมมาด้านหลังองค์พระก็จะมีถ้ำ อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำ ใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ เข้าไปทะลุอีกด้านหนึ่งเลย รู้สึกได้สัมผัสได้ถึง ความเย็นเลย พุทธศาสนิกชนก็มาอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย คือข้างในก็เป็นจุดที่ให้ ไหว้พระแล้วก็ทำบุญเช่นเดียวกับด้านนอก แต่ว่าในนี้ก็จะเย็น ยืนอยู่ตรงเนี้ยลม ดีมากเลยอ่ะ เพราะว่า ลมเข้าอุโมงค์ด้านหนึ่งออกอีกด้านหนึ่ง เย็นสบายมากๆเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเรา เข้าถ้ำมาแล้วก็ มาโผล่ออกอีกด้านหนึ่ง เหมือนออกมาสู่อีกมิติหนึ่ง เวอร์ไปไหม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างขององค์พระ เมื่อกี้เราเข้าทางด้านขวา อันนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้าย ที่เราเดินมา เท่ากับว่านี่เราสามารถที่จะเข้าถ้ำได้ทั้งสองทางนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของทางองค์พระ อันนี้ลอยเทียนประจำวันเกิด เมื่อกี้เราลอย ด้านนอกมาแล้ว ส่วนนี้จะเป็นให้กราบไหว้ สวยงดงามมากๆค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม มีการมาถวายชุดไทย จำนวนมากมายเลยที่แขวนอยู่ นั่นหมายถึงความศรัทธาขององค์พระแม่ธรณี แล้วก็ความสำเร็จจากที่คนที่มากราบไหว้มาขอพรเอาไว้ เมื่อสำเร็จแล้วก็นำชุดไทยมาถวาย อันนี้ก็เป็นเครื่อง เซ่นไหว้เหมือนกัน นี่คือ รอยพระพุทธบาทจำลอง นี่คือรอยเทียนประจำวันเกิด สะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังน้องเนนให้พรฉบับเต็ม
สาธุ ขอให้คุณโยมผู้มาร่วมทำบุญ จงมั่งมีสีสุข มีโชคลาภทวีคูณตลอดกาลและนานเทอญ
สัปดาห์นี้สงฆ์สำนักงานค่าไฟ
มาแล้วคุณย่ามีของเล่นอีกแล้ว เสียงพรตีกันไปหมดแล้วค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็ กลับออกมา มองลงไปดูด้านล่าง โอ้ สวยงามมาก อ๋อข้างหน้าน่าเป็นสกายวอล์กเดี๋ยวที่ว่าเราจะเดินไป ลานสกายวอล์กที่เห็นตรงนี้ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถามเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่า จะมีทั้งหมด3เฟสซึ่งถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีสะพานกระจกเดินเชื่อมมา จนถึงประมาณบริเวณหน้าถ้ำก็ถ้าน่าจะอีกไม่นาน เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้มาเที่ยวใหม่ แล้วก็มาเดินชมสกายวอล์ก มีนักท่องเที่ยวนะคะ พุทธศาสนิกชน ก็มา อยู่เรื่อยๆนะคะ แม้กระทั่งที่ อากาศจะร้อนมากเนี่ย แต่ว่าก็ มีกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ มีจุดให้ตีระฆังนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ น่ารักน่ารักให้นั่งพักผ่อน คิดว่าตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศน่าจะดีมากๆ แดดร่มลมตก มานั่งพักผ่อนในลานตรงนี้ ลมน่าจะดีแล้วก็อากาศน่าจะเย็นสบายนะคะ ในช่วงเย็นๆที่ ไม่มีแดดแล้ว ตอนนี้เราต้อง เดินทางไปยังจุดอื่นต่อละ แนะนำนะคะ เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่ง อยู่ใกล้กรุงเทพ ระยะทาง อยู่แค่ประมาณ100 กิโลเศษ ถ้าเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วจะ สวยงามมากๆ จะมีจุดให้ชมอีกหลายๆจุดเลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีร้านค้า ที่วัดปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ ตอนนี้คืออยู่ระหว่าง การก่อสร้างเพิ่มเติมแล้วก็ ตกแต่งสวนอีก รวมทั้งสกายวอล์กด้วย ซึ่งคาดว่าถ้า มีการดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย จะมีผู้คนมาเที่ยวที่นี่ จำนวนมาก เพราะว่าเป็นทั้งสถานที่สำคัญทาง พระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ บวกกับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และมีลานสกายวอล์กที่ให้ชมวิว เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง ขอเชิญชวนนะคะ คนที่ยังไม่เคยมาหรือมาแล้วเนี่ย ก็มาอีกได้เพราะว่ากำลังมีการปรับปรุงพัฒนาไปอีกเรื่อยๆ มีรถ บริการรับส่งนักท่องเที่ยวจาก สถานที่จอดรถนะคะ เป็นการบริการฟรี บริการตลอดอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ